ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่วันนี้งานแรกนะคะ ของวันนี้นะคะ งานรำนะคะ นี่คืองานแรกของวันนี้นะคะ มีการรำนะคะ อ้าว วันนี้จะมีกี่รอบนะคะ จะมีกี่งานนะคะ นี่คือประเดิมงานแรกเลยนะคะ สามนางรำนะคะ
เจ้าเอ๋ย ลานนาน้อผู้ลำหล่อ แต่ก่อนน้อเจ้าไหว้ครู ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสาย
มีแม่พี ป้าสา ย่าอาชินะคะ งานแรกนะคะ ของวันนี้นะคะ เอา
ท่านเอ๋ย ออสิลำน้อละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขน้อละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โอ้ย หลงค่ะ อ้าว อ้าว ท่านี้เป็นท่าใหม่ก็มีการหลงเล็กๆ น้อยๆ นะคะ นี่คือรอบแรกของวันนี้นะคะ รอบที่สอง งานที่สองจะเป็นกี่คนนะคะ งานแรกมีสามคน แม่พี ป้าสา ย่าอาชินะคะ งานที่สองก็ย่าอาชิคนเดียวนะคะ นี่คืองานที่สองของวันนี้นะคะ อ้าว นึกว่าจะรำคนเดียวอีก ไม่ใช่เนาะ นั่นคืองานแรกนะคะ งานแรกสามสาวนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการรำงานที่สองของวันนี้นะคะ นางรำจะถือพวงมาลัยนะคะ คนละพวง รำให้กับคุณวิไลที่ได้โชคนะคะ มีเก้านางรำนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มรำเป็นงานที่สองของวันนี้นะคะ คุณวิไลผ่านช่องนุกนิกนุกกี้นะคะ เป็น FC ผ่านช่องนิกนุกกี้นะคะ
เอาประจำที่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ไปแม่ลากเข้าอะไรอ่ะ ไปเลยครับ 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 เป็นการรำที่เหลืองอลังการถวายองค์ปู่นะครับ ในช่วงรอบเช้าว่าเพื่อร่มรอบบ่ายจะมีการนะครับ ซ้อม
เป็นการรำแก้บนนะคะ ให้คุณวิไลจิตวานานะคะ จังหวัดลำพูนนะคะ ได้รับโชคนะคะ และขออธิษฐานนะคะ ขอให้ได้รับโชคลาภอีกนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค วิริยะเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค วิริยะเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
สาธุ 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 ขอให้องค์ปู่เจ้าจงรับนะครับ
สาธุ
ชุดนี้สวยมากเลยอะ สีเหลืองอะ
เหลืองทองครับ น้องพี่นาที
ใช่ มันดูเด่นอะ ได้ค่ะ ไอ้สมอนตื่นแต่ตี 4 ให้แต่งตัวแล้วสิครับ เป็นการรำนะครับ ถวายให้กับ FC ดีเจ ช่วงนี้ก็ดูการรำไปก่อน นะครับทุกท่านนะครับ ก็ ท่านใดสนใจรำก็ติดต่อได้นะครับ ครับ
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
นี่ครับก็เป็นการรำนะครับ
โอ้ยนอ ละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอ มือ 10 นิ้วลูกยืนน้อม ย่อขึ้นใส่ดอกเกศา ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตฐาน ขอมนต์หวานดอกวอนเอิญ เทวดาให้มานำ แต่งบายศรีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยนอ มีนางรำดอกนางฟ้อน ยอดเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยนอ ฉลองบุญให้คุณคำ ถวายลำให้โยยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบ่อนสูง ท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนต์หมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรมมันางความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โรคและภัยอย่ามาต้อง มองไปใสให้ตาแจ้ง เหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮง รวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ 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 ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหวสมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้น เป่งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เพลงเหรอ
ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่ 18 มิย่อนี่65นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศก พ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมลายหายไป การให้ใดๆ ในโลก อยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนย่างวนเวียนอ้อม ซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเรื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้ายเอ่ย
นี่นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ คืองานนี้ก็คือย่าหนิงได้รำรอบที่สองนะคะ ของงานนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าวันนี้จะมีการรำกี่งานกี่รอบนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ